วิถีการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับนับตั้งแต่หนึ่งถึงพฤศจิกายนเป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารเนี่ย ยังโคจร อยู่ในภพวินาศนะครับ บางทีก็อาจจะมีเหตุ ทำให้ตัวเองนั้นก็ผิดปกติซะหน่อย สิ้นเปลืองเสียหายเก็บตัวปิดบังซ่อนเร้นอะไรก็ตามแต่นะครับหรือแอบเจ้าชู้ประตูดินอะไรกับใครก็ตามแต่นะครับเพราะว่าอังคารนั้น เป็นประมาอยู่ในภพวินาศ ส่วนดีมีส่วนเสียมีและอังคารคือดาวประจำตัวคุณเรียกว่าดาวตนุรักษ์อยู่ภพวินาศ ความหมายก็ดังกล่าวนะครับแต่ก็อยู่เรือนของพระศุกร์ อยู่เรือนมิตรนะ ก็ถือว่าเก็บตัวนิดนะแอบเจ้าชู้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นะเก็บรักเก็บอะไรซ่อนเร้นไว้ก็เป็นเรื่องปกติช่วงอังคารเขาเสีย อังคารเป็นประชอบสุขสำราญแต่ไม่เปิดเผยประมาณนั้นนะครับแต่อย่าทำอะไรมันผิดศีลธรรมก็พอ ส่วนอังคารตัวคุณเนี่ยในช่วงต้นเดือนนะ แม้จะเป็นประอยู่ในภพวินาศก็ตามนะครับ ในความหมายของอังคารที่ครองราศีเมษมาเป็นประ ในภพวินาศเนี่ยดาวอริมาเป็นประในภพวินาศหมายความว่า หมดสิ้นหนี้สิน นะ มีโรคภัยไข้เจ็บรักษาจบ แล้วก็เป็นช่วงที่มีปัญหาอุปสรรคหรือคดีความใดๆเกิดขึ้น ก็สิ้นสุดสิ้นสูญนะครับถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายน อ่ะแปลในความหมายที่ดีเช่นนี้เพราะว่าเพราะว่า อังคาร เล็งกับพระฤหัสบดี เป็นดาวคู่สมพลกันเกื้อหนุนกันใครเกื้อหนุน พฤหัสคือดาวภพปุตตะลูกน้องลูกหลานบริวาร มาเป็นราชาโชคมาเกื้อหนุนมาช่วยใช้หนี้ใช้สินช่วยดูแลรักษาแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆพฤหัสบดีคือดาวภพกดุมภะด้วยราศีธนูนะครับมาเป็นราชาโชคในภพอริกู้ได้ยืมได้เครดิตดีนะครับเล็งกับพระอังคารแล้วเนี่ยก็สามารถมีเงินมีทองมีลูกมีหลานอุดหนุนเกื้อหนุน ให้ พ้นผ่าน ปัญหาอุปสรรค ภาระหนี้สินคดีความโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ นี่ก็แปลความหมายเช่นนี้นะ แต่ก็พิจิกนี่เป็นคนเก็บตัวเงียบๆอยู่แล้วแต่ก็แรงเพราะอังคาร ดาวนักรบนักเลงนะเหมือนแมลงป่องนั่นแหละชอบอยู่ในที่ร่มที่เงียบที่ค่อนข้างจะเก็บตัวหน่อยที่เย็นๆซะหน่อย แต่พอไปทำร้ายเขาพิษเขาก็หนักเพราะว่าแมลงป่องนะ ก้นนี่มีพิษนะครับมีหนามมีพิษ แต่ในช่วง กลางเดือนอังคารจะย้ายละ เข้ามากุมลัคนาเป็นเกษตราธิบดี มีความเข้มแข็ง เป็นตัวของตัวเองมีเสถียรภาพพึ่งพาตัวเองได้นะครับ มีความมั่นคงดีทั้งร่างกายและจิตใจ อันนี้คือช่วงพระอังคารวันที่สิบหกพฤศจิกายนไปจนถึงยี่สิบแปดนะครับอังคารเข้ามากลุ่มลัคนะ ส่วนในช่วงต้นเดือนนี้นะครับ พฤหัสบดีคือดาวเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอาชีพการงาน โคจรเป็นราชาโชคในภพอริ จะหมายถึงว่ามีคนช่วย บางคนก็ดวงไม่ดีมีอาทิตย์รับราหูก็ช่วยสร้างหนี้ แต่ถ้าไม่มีอาทิตย์รับราหูอยู่เนี่ย ก็ถือว่าช่วยเรื่องการกู้การยืมการอุปถัมภ์ค้ำชูการเป็นที่ปรึกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีพฤหัสบดีเล็งกับอาทิตย์อาทิตย์นี่คือดาวภพกัมมะมาเป็นนิดเนี่ย บางทีก็จะหมายความว่างานมันลดหย่อนลง นะ หายไปบ้างนะงานน้อยลงบ้างนะครับนี่เรียกว่าอาทิตย์เป็นนิด แต่คำว่าเป็นนิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่างานหายหมดสิ้นนะ บางทีเนี่ยความเป็นนิดในภพวินาศนั้นหมายความว่า งานที่คาราคาซังอยู่ถึงเวลาต้องจบและสิ้นสุดแล้วนะครับ สิ้นสุดแล้วหรือก็ล้มเลิกไปแล้วไม่คาราคาซังต่อไป แต่ก็ต้องอาศัยมิตรเกื้อหนุนอาทิตย์เล็งกับพฤหัสบดี ลูกน้องลูกหลานบริวาร และเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาช่วยจัดการปัญหาต่างๆได้ดีนะครับปัญหาเก่าๆนะสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือความสิ้นเปลืองใดๆจะมีคนช่วยเกื้อหนุนนะครับก็ถือว่า เอ่อเป็นไปในทางที่ดี และจะดียิ่งขึ้นเมื่อมีดาวสุภะก็คือ พระจันทร์นะครับ เข้ามาในราศีเมษราศีกรกฎและราศี ตุลในช่วงเดือน ตุลาและพฤศจิกายนนี้นะครับจะได้จันทรุสุริยา จันทรุสุริยานี่เป็นดวงดาวรุ่งดีอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีพิจิก ให้ดูว่าเมื่ออาทิตย์คือดาวภพกัมมะมาอยู่ในภพวินาศ นะครับ เล็งกับพระฤหัสบดี พระฤหัสบดีคือดาวภพปุตตะและดาวภพกดุมภะแล้วก็ดาวสองดวงนี้เป็นคู่มิตรใหญ่เกื้อหนุนกันอังคารอยู่ด้วยคือตัวคุณ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะท่านก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนพระจันทร์คือดาวภพสุภะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้านายความดีงามนะครับ เป็นเรื่องของคนต่างชาติก็ได้เจ้านายต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะครับ ในวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบตุลาคมนี้ พระจันทร์เป็นมหาจักรในภพอริ มีปัญหาอุปสรรคใดๆจงหาที่ปรึกษา จะกู้จะยืมได้มีเครดิตดี นะครับแล้วก็จะมีคนช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้ เมื่อพระจันทร์มาอยู่ที่ภพสุภะเป็นความก้าวหน้าความเจริญ นะครับสำหรับดวงชะตา นะ มีศีลธรรมอันดีจิตใจดีทัศนคติดี มีความแข็งแกร่งทางด้านของจิตใจการงานและลาภผลนะครับรวมทั้งเรื่องของเงินทองและลูกหลานบริวารโอ้ดีมาก เมื่อพระจันทร์มาอยู่ในภพวินาศ มาร่วมกับ คู่มิตรคือพุธอ๋อพุธย้ายแล้วในในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสามนะพุธเนี่ยจะย้ายมากลุ่มลักละ ก็จันทร์เข้ามา มาเจออาทิตย์นะ มาเจออังคารพฤหัส อันนี้ถือว่าเสน่ห์ดี เสน่ห์ดีเสน่ห์ดียังไงจันทร์เจออังคารเจ้าชู้เจ้าเสน่หานะครับเสน่ห์เยอะนะ แล้วก็ อาทิตย์พฤหัสเล็งกัน อันนี้ก็จะบอกถึงความเป็นผู้มีเสน่ห์ในเรื่องของทางเพศพูดง่ายๆ แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของหน้าที่การงานมีความอ่อนโยนอ่อนไหววันนี้อาจจะได้แต่งตัวสวยหล่อดูชุ่มฉ่ำมีน้ำมีนวลผู้คนชม นะครับและการงานอันใดที่ค้างค้างเป็นเวลาที่จะสรุปจบสิ้นนะจบงานได้งานนั้นจบได้รับทรัพย์สิบหกอังคารเข้ากลุ่มลัคนาเสถียรภาพความมั่นคงมี แล้วก็จะเกิดสัญญาณพิเศษเซนส์พิเศษเขาเรียกว่าหัวก้าวหน้าหรือมีลางสังหรณ์ดีเมื่ออังคารเล็งกับพระเกศที่ภพปัตตนินะครับเมื่อพระเกศเข้าสู่ภพปัตตนิเนี่ย เล็งกับอังคารจะเป็นโอกาสที่ ชาวลัคนาราศีพิจิกราศีพิจิกนะครับ จะต้องเสริมดวงชะตา เรื่องของความรัก ใส่ใจคนรัก อโหสิได้อภัยเป็น นะยกย่องบูชาคนรักให้เหมือนพระ เออคุณจะได้พระได้ชี ก็คือเป็นผู้มีศีลธรรมอันดี นะครับ เกตคือคู่ครองคนรักเก่าในอดีตภพอดีตชาติด้วย ติดค้างอันใดกัน ทำบุญอุทิศให้ แล้วก็ขออโหสิกรรม ปลดเปลื้องคำสัญญาคำสาบานที่มีต่อกัน เพื่อที่เขาจะได้เป็นอิสระและพ้นทุกข์จากนั้นเขาก็จะมาอำนวยผลให้โชคให้ลาภนะครับแต่บางคนนะ พอดีพระศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยโคจรเป็นนิด โคจรเป็นนิดเอาคำว่าเป็นนิดก่อนในราศีกันเนี่ย นะ จะหมายถึงความรักที่ค่อนข้างจะผิดเพี้ยน บางคนก็เบื่อหน่ายเรื่องความรักอยากอยู่เป็นโสด บางคนก็ จากรักเพศเดียวกันก็จะไปรักเพศตรงข้าม จากที่รักเพศตรงข้ามก็จะมาชอบเพศเดียวกัน มันผันผวนเปลี่ยนแปลงลักษณะนั้น แล้วพอได้สัมผัส อะไรเรียบร้อยสรุปจบกันแล้วจะจริงจา จะกลายเป็นทั้งรักทั้งหลงละสิทีเนี้ย โอ้เป็นซะอย่างนั้นเมื่อศุกร์ ซึ่งเป็นดาวภพปัตตนิเรื่องของความรักเรื่องของกามราคะเรื่องของทางเพศ มาเป็นนิจในภพลาภะ ในภพลาภะ เหมือนได้โชคได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้า เล็งกับ ราหูทั้งรักทั้งหลงทั้งหึงทั้งหวง นะ แล้วก็ชอบทำตัวเป็นเด็กฉอเลาะโน่นนี่นั่นกันอ่ะก็ถือว่าใครที่มีความรักช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทั้งรักทั้งหลงชุ่มฉ่ำใจข้าวใหม่ปลามันนะครับ แต่อยู่กันไปอยู่กันมานี่ก็จะกลายเป็นประเภทว่าข้าวเน่าปลาบูด โอ้เป็นซะอย่างนั้นเพราะว่าอะไรครับแปดกับหกเล็งกันเนี่ย ทั้งรักทั้งหลงและถูกหลอกถูกโกงโดยไม่รู้ตัวระวัง ใครที่แอบมีรักใหม่ ใครที่จะหาแฟนใหม่ ตอนแรกทั้งรักทั้งหลง แต่อย่าลืมว่ามันมาพร้อมกับความลวง ราหู โคจรในภพปุตตะ แปลว่ารักใหม่การเริ่มต้นใหม่อะไรก็ได้นะครับ พอเล็งกับพระศุกร์ดาวภพปัตตนิก็เรื่องของทางเพศ ทั้งรักทั้งหลง นะจะอายุห่างต่างกันมาก ก็รักก็หลง แต่ ต่อไปก็คือการปอกลอก เสียหายนะครับศุกร์เป็นนิจไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนระวังเรื่องพวกนี้ด้วย แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรัก เรื่องของการพนัน การพนันขันต่อ มีโชคมีลาภไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอจะเอาเรื่อยเดี๋ยวไปปอยเปตไปสามเหลี่ยมทองคำเดี๋ยวก็ลงเรือสำราญ นี่ความชิบหายวายวอดจะมีแรกๆได้ต่อไปคือชิบหายนะครับ นี่แหละช่วงพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวภพปัตตนิ มาเป็นนิจในภพลาภะแล้วก็เล็งกับพระราหูให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้ นะครับอ่า ผ่านเรื่องพวกนี้ไปสักทีนะ อาทิตย์ ย้ายครับ วันที่สิบหก สิบเจ็ดนะ เข้ามากลุ่มลัคนา เรียกว่างานเข้า งานเร่งงานด่วน จะเอาจะเอาเตรียมตัวไว้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่งานคาราคาซังอะไรอยู่นะจะสั่งก็ไม่สั่งจะให้ส่งก็ไม่เอา ติดติดขัดขัดแต่พออาทิตย์ย้ายเข้ามากลุ่มลักมาร่วมกับอังคารมาร่วมกับพุธเนี่ย ออเดอร์ด่วน งานเร่งด่วนเข้ามานะครับพุธเป็นดาวภพลาภะ โชคลาภผลรายได้ มากลุ่มลักไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะ โชคลาภผลอยู่กับตัวอยู่กับฝีมือตัวเองนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นออเดอร์ต่างประเทศลูกค้าทางไกล นะแล้วพออาทิตย์ย้ายเข้ามาอาทิตย์คือดาวภพกัมมะภาระหน้าที่การงานต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นพฤติกรรมการกระทำตนก็ได้ เมื่อมาอยู่ร่วมกันหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดพูดเยอะพูดมากทุกอย่างเร่งรีบขี้บ่นมาสารพัดเลยนะครับ โดยเฉพาะใครที่มีลูกค้าต่างชาติติดต่อคนต่างชาติอยู่ ที่ยื้อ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 กันมาไม่ก้าวหน้าสักทีพอมาช่วงปลาย เดือนพฤศจิกายนมีแต่เรื่องเร่งด่วนแล้วนะครับ อาทิตย์เล็งกับพระเกศอังคารร่วมกับอาทิตย์นี่คือความเร่งด่วนสองเท่า บทจะลุกลุกบทจะนั่งนั่งเกิดเหตุไม่คาดคิดได้อีกนะครับหนึ่งกับสี่อยู่ด้วยกันก็พูดเยอะพูดมากติดต่อเจรจาได้ลาภได้ผลปากเป็นเงินเป็นทองนะครับเป็นซะอย่างนั้น นี่คือความโชคดีนะคือความโชคดีแล้วดาวการเงินการทองล่ะพระฤหัสบดี ก็โคจรอยู่ในภพอริเป็นราชาโชค ก็จะหมายความว่า เงินกู้เงินยืมก็ได้คนอื่นเขาเสนอผลประโยชน์ให้ก็ได้แล้วก็มีงานเข้ามาให้จัดให้ทำ แล้วลูกน้องลูกหลานบริวารก็จะช่วยเหลือเกื้อหนุนดีมากเอาลูกเป็นที่ปรึกษาหรือต้องรับฟังรับฟังบรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาบ้างนะครับ ผู้บริหาร เขาก็เก่งแต่บางทีผู้บริหารเนี่ยจบแค่ม หก ลูกน้องจบด็อกเตอร์ เรียนจบสูงกว่าเจ้านาย แต่นั่นแค่วุฒินะ บางทีเขาอาจจะไม่เก่งบริหารเขาเก่งลงมือทำแต่คุณเนี่ยเก่งเรื่องการบริหารใช้คนเก่งให้เป็น บางทีก็ต้องฟังเขา ฟังเขาให้คำปรึกษาและปฏิบัติตามเขาเขาก็จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหานี่เรียกว่าพระฤหัสบดีคือดาวปุตตะลูกน้องลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชา มาเป็นราชาโชคในภพอริ เป็นเรื่องที่ดีไม่แปลเสียนะครับไม่แปลเสียนะไม่ได้แปลว่าลูกหลานบริวารก่อหนี้ก่อสินให้นะ อันนี้จะแปลในเรื่องที่ดีใครเจ็บใครป่วยอยู่นะครับช่วงอาทิตย์เข้ามากุมลักอังคารร่วมด้วยเนี่ยอยากจะฉีดยารักษาผ่าตัดทำได้เลย จะได้หมอคุณหมออายุน้อยกว่าช่วยแก้ปัญหาให้โรคอะไรที่ไม่เจอก็จะตรวจเจอและรักษาได้ นะเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดี และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เซนส์คุณจะบอกเองนะครับโอ้โหยิ่งดาวแห่งโชคลาภผลมากุมลักด้วยแล้วนะ ใช้เซนส์ให้เยอะเซนส์จะเกิดลางสังหรณ์จะดี ต้องพักผ่อนให้สมองได้พักเพียงพอนะครับนอนให้ได้ เจ็ดแปด ชั่วโมงพักผ่อนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีกายพร้อมใจพร้อมจิตพร้อม มันสงบเร็วนะกายสบายจิตสบาย สงบเร็ว แล้วก็มีลางสังหรณ์ดีสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ดีแล้วจะมีโชคลาภผลแล้วก็จะปรากฏว่ามีไม่ใช่มีแค่เราแต่มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ตรงนี้เดินไปเดินมา จะเกิดขึ้นถ้าใครที่ฝึกสติฝึกสมาธิดีๆนะครับ แล้วเรื่องของครอบครัวเรื่องของสังคมเป็นยังไง ดาวแห่งสังคมเพื่อนพี่น้องคือพระเสาร์นะครับ แต่ก่อนแต่ไรอาจจะมีปัญหายืดเยื้อคาราคาซัง อาจจะติดปัญหากันเรื่องบ้านเรื่องรถ ยื้อแย่งแข่งขันแย่งชิงแบ่งปันไม่ลงตัว หลังวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนไป เสาร์จะเริ่มเดินหน้านะครับณวางเนี่ย จะเริ่มเดินหน้า ก็จะมีเหตุให้ได้ทรัพย์คลี่คลาย เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องอสังหา เริ่มมีแนวโน้มไปในทางก้าวหน้า ประสบความสำเร็จดังที่หวัง อยากจะซื้อซื้ออยากจะขายขายนะครับซ่อมบำรุงก็ได้ เริ่มราบรื่นมากยิ่งขึ้นและนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เสาร์นวางก็จะเริ่มย้ายเดินหน้าเข้าสู่ภพกดุมภะนะครับส่วนเสาราศีจักรอยู่ในราศีนี้ขยับแค่องศาไปอีกสองปี ยังอยู่ที่ภพพันธุนะครับส่วนเจ้าเรือนพันธุคือพระราหู โคจรมาอยู่ในภพปุตตะ นะครับปุตตะก็คือลูกน้องลูกหลานบริวาร นะ ญาติพี่น้องเนี่ยบางคนบางคนปรารถนาลูกทำกุศลดีแล้วนะครับสร้างกุศลดีแล้วและอธิษฐานขอพร ให้มีลูกมีหลาน ก็จะมีลูกมีหลาน พันธุมาปุตตะ ปุตตะจะหมายถึงเรื่องของโปรเจกต์โครงการหรือการสร้างโรงงานใหม่ประกอบกิจการใหม่ ก็จะเริ่มสำเร็จเหตุผลโรงงานใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็กู้ก็ยืมได้ด้วยเอออันนี้ในทางที่ดีนะ แต่ในทางที่ไม่ดีนะครับก็มีถ้าใครที่ไปทำบาปกรรมต่อไปนี้มันจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เข้ามา สหัชชะพันธุปุตตะ อริและก็มาตนุนี่หมายความว่า ไปเบียดบังเอาของเพื่อนบ้านของพี่ของน้องของลูกของหลานทรัพย์สมบัติมาเป็นของตัวเอง ไปเบียดบังเขา เบียดบังไม่พอไปทำร้ายเขา อืมเบียดบังเอาทรัพย์เอาที่เอาทาง ปิดกั้นถนนหนทางไม่ให้คนสัญจร พวกนี้บาปกรรมจะติดตัว นะครอบครัวมีก็จะสิ้นสุด ชื่อเสียงเกียรติยศก็จะเสียหายและความวอดวายก็จะเริ่มตามมาจะมีแต่หนี้แต่สินและโรคภัยไข้เจ็บเข้าเบียดเบียน โดยเฉพาะใครไปเบียดเบียนที่สาธารณะโดยเฉพาะที่ของวัด เห็นผลทันตา ไม่บ้าใบ้ก็เกิดเนื้อร้ายงอกขึ้นมาบั่นทอนชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้น อย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะ อะไรที่เป็นของสาธารณะ เอ่อเป็นของส่วนกลางเป็นของสงฆ์ สิ่งของที่จะเป็นของลูกหลานบริวารซึ่งเราไม่เกี่ยวข้อง อย่าไปเบียดบังเอาของของคนอื่น ได้มาแต่ตอนแรกต่อไปคือความบรรลัยชิบหาย ได้มาก็ไม่ได้ใช้นะครับ ได้มาก็จะหมดสิ้นเปลืองมีหนำซ้ำเป็นบาปกรรมและก็โรคภัยไข้เจ็บขึ้นเบียดเบียน มีแต่หนี้มีแต่สินมีแต่คดีความไม่มีความสุข ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเสียสละแบ่งปันเกื้อหนุนญาติพี่น้องลูกหลานบริวารดูแลกันยามเจ็บไข้ได้ป่วยและเป็นช่วงก่อบุญก่อกุศล สร้างที่อยู่อาศัย ให้บุตรหลานบริวารลูกน้องไม่มีที่พงที่พักหาให้ให้เขาพึ่งพาอาศัยได้ เขาก็จะเกื้อหนุนคุณกลับให้มีแต่ความสุขความเจริญและคอยป้องกันภัยที่มองไม่เห็น ยามเมื่อคุณประมาทพลั้งเผลอ อันนี้เป็นความพิเศษ นะทั้งดีและร้ายอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเอาแบบไหน นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกวิถีการโคจรของดาวต่อไปนี้ จะบอกถึงความเจริญความมั่งคั่ง ความมั่งมี เกิดขึ้นแก่คุณแน่นอนถ้าตั้งอยู่ในความดีงามบำเพ็ญประโยชน์เพื่อคนอื่นไม่เห็นแก่ได้เสียสละแบ่งปันช่วยเหลือญาติพี่น้องนะครับให้มีความสุขความเจริญทุกท่านครับ